สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอวิธีการชั่งตวงวัดในงานเบเกอรี่ที่ถูกต้องกันนะคะ วิธีการแรกคือการชั่งโดยใช้ตาชั่งช่วย เป็นการชั่งน้ำหนัก ข้อดีมีความถูกต้องแม่นยำสูงเป็นวิธีที่น้าหมอแนะนำนะคะ แต่ถ้าบ้านไหนไม่มีตาชั่ง หรือเราไปดู recipe ที่มันบอกเป็น cup หรือถ้วยตวง นั่นคือการชั่งโดยปริมาตร การชั่งโดยปริมาตรก็จะมีการใช้ถ้วยตวงของแห้ง ช้อนตวงนะคะ ตัวช่วยปาด แล้วก็ถ้วยตวงของเหลวสำหรับการชั่งปริมาตรของเหลว ลักษณะถ้วยตวงของเหลวก็คือใสมีขีดบอกปริมาตรของเหลว แล้วก็มีปลายจะงอยสำหรับรินของเหลวออกนะคะ ตัวอย่างของการชั่งของแห้ง พวกเรามักจะชั่งแป้งผิดวิธีกันนะคะ บางคนเอาแป้งไปร่อนก่อน แล้วค่อยชั่งเข้าไป ในถ้วยทำให้ได้น้ำหนักของแป้งน้อยกว่าความเป็นจริง บางคนเอาถ้วยตวงกดอัดแป้งแน่นเลยนะคะ เคาะด้วย แล้วค่อยปาดทำให้ได้น้ำหนักของแป้งมากกว่าความเป็นจริง วิธีที่ถูกต้องทำยังไงเอ่ย เอาช้อนซุยแป้งนะคะ แล้วก็ตักลงไปในถ้วยตวง ใช้อะไรก็ได้นะคะที่มีขอบเรียบปาด หลังจากนั้นค่อยใส่ลงไปในชาม แล้วก็ค่อยร่อน
ถ้าต้องการแป้งอีกหนึ่งช้อนตวง คล้ายกันค่ะ ปาด แล้วก็ค่อยใส่ลงไปแล้วร่อนนะคะ
มาดูวิธีการชั่งของเหลวนะคะ อันนี้คือถ้วยตวงของเหลว เทน้ำลงไปตามปริมาตรที่เราต้องการ ถ้าเราต้องการอย่างเช่นถึงขีดหนึ่งร้อยให้เราก้มตัวลงไปให้ระดับสายตาพอดีกันกับระดับน้ำ ถึงค่อยดูนะคะว่าถูกต้องแล้ว อาจจะดูจุดที่โค้งลงที่สุดของระดับน้ำ
ยกขึ้นมาดูไม่ได้ เพราะว่ามันจะมีความเอียงให้วางกับพื้นโต๊ะ แล้วก้มตัวลงไปมอง
เรียบร้อยค่ะ วิธีสุดท้ายในการชั่งคือการพึ่งตาชั่งนะคะ วิธีนี้ง่ายที่สุดไม่ต้องกังวลเลยว่าเทคนิคการชั่งเราจะถูกต้องไหมถ้วยตวงได้มาตรฐานหรือเปล่า ให้ตาชั่งเป็นตัวทำงานให้นะคะ ง่ายๆเลย กดเปิด วางภาชนะที่เราต้องการชั่งลงไป ถ้าเป็นแป้งก็คือวางที่ร่อนแป้งลงไปให้เรียบร้อยก่อนนะคะ กดทา T A R E หรือการล้างน้ำหนักของภาชนะให้เป็นศูนย์
ถ้าเราต้องการเติมแป้งเข้าไปแค่ ยี่สิบ กรัม พอได้น้ำหนักเป็น ยี่สิบ กรัมปุ๊บก็เรียบร้อยนะคะ สามารถนำไปร่อนต่อได้เลย ง่ายไหมล่ะคะ
หวังว่าทุกคนคงจะใช้เทคนิคเหล่านี้ในการชั่งตวงวัดที่ถูกต้อง อบขนมสนุกๆกันนะคะ สวัสดีค่ะ